วิธีการตั้งค่าการสร้างรายได้จากเนื้อหาง่ายนิดเดียวค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านไหนขึ้นให้ตั้งค่าแบบนี้นะคะ ให้เรากดไปที่ตั้งค่าเลยค่ะ พอกดไปที่ตั้งค่าเสร็จแล้วเขาจะมีคำว่าสมัครใช่ไหมคะ เราก็กดสีน้ำเงินเลยค่ะ ปุ่มสมัคร พอเราสมัครเสร็จนะคะ การสร้างรายได้จากเนื้อหาจากที่อยู่ช่องช่วงกลางใช่ไหมคะเขาก็จะดีดขึ้นไปช่องที่เครื่องมือสร้างรายได้ได้นั่นเองนะคะ ก็ไม่โดนถูกล็อกอะไรเพราะเราตั้งค่าแล้ว ถ้าเรากดเข้าไปดูตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็นยอด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เพราะว่าเราเพิ่งตั้งค่าสร้างรายได้นั่นเอง แล้วเขาข้างล่างอะค่ะเขาก็จะแยกย่อยมาให้เราเห็นใช่ไหมคะว่ารูปภาพได้ยอดเงินเท่าไหร่นะคะ มีรูปภาพสตอรี่ข้อความคลิปนะคะ เขาจะแยกย่อยให้เราเห็นส่วนช่องข้างบนนั้นจะเป็นช่องที่เป็นยอดรวมนั่นเอง แล้วก็ยอดเงินที่เขาโชว์นะคะ ของวันนี้อะค่ะ จะไปโชว์ในวันพรุ่งนี้เนาะก็คือวันนี้เราจะเห็นยอดของเมื่อวาน เพราะว่าอเมริกาเขาห่างกับเรา สิบสอง ชั่วโมงนั่นเอง ยอดมันก็เลยขึ้นช้าหนึ่งวันนะคะ แต่ยอดสะสมทั้งหมดมันก็จะไปรวมให้เราเห็นออยู่ในรอบ ยี่สิบแปด วันนั่นเองค่ะ ก็ดีใจกับทุกท่านที่ได้ตั้งค่านะคะทำตามนี้ได้เลยค่ะง่ายๆ ถ้าครบ ยี่สิบห้า ดอลลาร์นะคะ หรือ ยี่สิบห้า เหรียญ Facebook เขาก็จะให้เราผูกบัญชีธนาคาร แล้วก็ข้อมูลภาษีอีกทีหนึ่งค่ะ สู้ๆค่ะ